สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีมีนในเดือนกันยายน 2563 ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้นะครับ ด้วยการแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ ไม่ได้ทำนายฟรี สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ผมจะโพสต์ไว้ให้แล้วก็สามารถแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์ในเดือนกันยายน 2563 กันเลยนะครับ ว่าจะมีการ ส่งผลกระทบอย่างไรกับตัวเราบ้างนะครับ ซึ่งในภาพรวมนะครับจะมีการโคจรย้ายราศีถึง 5 ดวงเลยนะครับ แล้วก็มีดาวศุกร์ที่จะพิเศษหน่อยคือ ย้าย 2 ครั้ง 3 ราศีนะครับ ก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิด เรื่องขึ้นแล้วก็ส่งผลกระทบกับคุณทั้งดีและร้ายนะครับ อยู่ที่ว่าการทำมุมของดวงดาว ก็เรามาดูเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนเลยนะครับ หรือดาวประจำราศีเกิดคือดาวพฤหัสบดี ขณะนี้โคจรอยู่ในภพกัมมะนะครับ ราศีธนูกุมกับดาวเสาร์ซึ่งตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรนะครับ หมายถึงความเข้มแข็งความมั่นคงของดาวพฤหัสบดี ก็เปลี่ยนแปลง ไปในทางที่เป็นคู่เปลี่ยนแปลงนะครับ ดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เป็นดาวขัดแย้งกัน เนื่องจากอันหนึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ อันหนึ่งเป็นดาวบาปเคราะห์ ในทางโหราศาสตร์จะเรียกว่าคู่พระคู่โจรนะครับ หมายถึงพระกับโจรเจอกัน มันเป็นความคิดเห็นที่แตกต่างกันที่ขัดแย้งกัน ดาวพฤหัสบดีหมายถึงครูอาจารย์เป็นในทางกุศลกรรม ส่วนดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่ง เขาเรียกว่าคนยากคนจนกรรมกรนะครับ จึงมีอาชีพเป็นโจร ก็หมายความว่าเมื่อมาเจอกันเนี่ยพระก็จะกล่อมหรือสอนเทศนาเพื่อให้โจรนั้นกลับใจ เมื่อกลับใจเป็นคนดีแล้ว ก็ดำเนินไปตามคำลองของธรรม ก็กลายเป็นว่าได้รับผลประโยชน์ใน เบื้องหลัง หมายความว่าการขัดแย้งกันก่อนเพื่อเกิดความสงบสุขขึ้นในบ้านในภายหลังนะครับ ดวงเมืองดวงโลกก็จะเป็นแบบนี้ สังเกตดูว่าช่วงนี้โกลาหลกันมากมายในปี 2563 ซึ่งมันไม่ดีสักทีก็นี่แหละ ก็เพราะว่ามันเป็นดาวคู่นี้แหละนะครับ หมายถึงการขัดแย้งกันก่อน เกิดเรื่องวิกฤตการณ์ก่อน แล้วทุกอย่างถึงจะสงบสุขขึ้นได้ในภายหลังนั่นเองนะครับ สังเกตดูได้นะย้อนสถิติไปดูได้เลยว่าเมื่อดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์กุมกันเมื่อไหร่เนี่ยไม่ว่าในราศีใดก็ตาม แต่มันร้ายนักที่มาอยู่ในราศีธนูนะครับ เพราะมันเป็นภพสุภะหมายถึงความสำเร็จ มันก็เลยกลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นน่ะ มันก็ต้องบากบั่นก่อน แล้วสุดท้ายจะได้ดีทีหลัง อันนี้พูดหมายถึงดวงเมืองและดวงโลกนะครับ ก็คือยังไม่เกี่ยวกับตัวคุณ แต่มันมีผลกระทบกับตัวคุณ เนื่องจากว่าเราเนี่ยเป็นแค่ คนหนึ่งคนในสังคม ดังนั้นเมื่อสังคมเกิดปัญหาตัวเราย่อมได้รับผลกระทบถูกไหมครับ เหมือนกับฝนตกอะ ทั่วฟ้ามันก็ต้องเปียกทุกคนนั่นแหละ ไม่มีใครไม่เปียกหรอกนะครับ หมายถึงว่าอยู่ ภายนอกนะ แต่อยู่ที่ว่าใครจะมีสติปัญญาในการหาที่กำบังให้กับตัวเองได้นะครับ บางคนก็เปียกไป บางคนก็ปลอดภัยในการเปียกฝนเนี่ยก็จะไม่รับผลตรงจุดนี้ เพราะเอาตัวรอดได้ก็คือเข้าร่มนั่นเองนะครับ ยังไงก็ อยู่ที่คนแต่ละคน เนื่องจากเกิดราศีเดียวกันลัคนาเดียวกันมีนอย่างเงี้ยแต่คนทุกคนจะไม่ได้สมหวังกันทุกคนนะครับแล้วก็ไม่ได้ผิดหวังกันทุกคนมันมีทั้งดีและเสียเนี่ยคละเคล้ากันไปอยู่ที่ผลของการกระทำของคุณขอโทษนะครับอยู่ที่การกระทำของคุณ ผลมันบอกว่าดีแต่การกระทำของคนเนี่ยบางคนบางกลุ่มไปในทางดีคำว่าดีหมายถึงว่าไปถูกทางกับอีกคนที่ประเภทหนึ่งคือไปผิดทางดังนั้นเนี่ยมันจึงมีทั้งดีและเสีย ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคละเคล้ากันไปหมดเหมือนกฎหยินหยางทุกอย่างมีทั้งเสียและมีทั้งดีมันเหมือนกันดึงชักกระเยาะกันนะครับมันต้องมีฝั่งหนึ่งที่แพ้และฝั่งหนึ่งที่ชนะถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยมันมี2ด้านเหรียญมันมี2ด้านดาบมี2คมดังนั้นเนี่ย มันก็อยู่ที่ว่า เอาดาบไปทำอะไร เหรียญโยนได้หัวหรือก้อยนะครับแล้วตัวเราทำถูกทางหรือผิดทางทุกอย่างมันมี2ด้านเสมอมี2ทางแยกนะครับว่าเราจะไปในทางที่สำเร็จหรือล้มเหลวดังนั้นเนี่ย คุณ มีประสบการณ์มากกว่าย่อมได้เปรียบคุณมีประสบการณ์น้อยย่อมเสียเปรียบถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยอยากดีอยากได้ ก็ต้องให้ตัวเองนั้นมีความรู้มากๆรู้มากแก้ได้มากรู้มากต่อยอดได้มากรู้น้อยแก้ได้น้อยและรู้น้อยก็สามารถต่อยอดได้น้อยดังนั้นเนี่ย การพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งสำคัญการมีสติเป็นสิ่งจำเป็นและก็การเรียนรู้เป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆนะครับในยุคนี้บอกเลยผมพูดตลอดนะครับและดาวประจำตัวของคุณเป็นดาวพฤหัสบดีแปลว่าต้องเรียนรู้อยู่เสมอนะครับ คนที่เป็นดาวพฤหัสบดีเป็นประเป็นนิจจะดีหน่อยเพราะว่าแสวงหาด้วยกัน จากการที่นอกกฎนอกเกณฑ์นอกตำรามันจึงสามารถง่ายนะครับแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยก็คือปกติแต่คนที่เคยอยู่ในตำรับตำราเนี่ยพอเจออะไรที่มันนอกกฎนอกตำรางงไปไม่เป็นนะครับอะไรประมาณนี้คุณก็ต้องเริ่มต้นกันใหม่นะครับหรือต้องฝึกใหม่เพื่อให้มันแบบชินนะครับ เพราะว่าประสบการณ์เนี่ยคือคนพฤหัสเป็นนิดเนี่ยพฤหัสเป็นประเนี่ยมักจะมีประสบการณ์ชีวิตจริงจากชีวิตของเราแล้วก็เขาเรียกว่าค้นหาเอาเองอยู่แล้วแต่ว่าคนที่ดาวพฤหัสบดีเด่นเนี่ยเป็นเกษตรเป็นอุดเป็นราชาโชคเป็นมหาจักรเนี่ยพวกเนี้ยเก่งตำรับตำราได้จากครูบาอาจารย์แต่ถ้าไม่มีใครแนะนำเนี่ยก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะอะไรประมาณนี้มันคิดไม่ออกบอกไม่ถูกไปไม่เป็นนะครับแต่พวก ดาวพฤหัสบดีด้อยเนี่ยเขาจะได้ของเขานะครับก็ถือว่า เขาจะเสียตอนเขาเรียนอยู่แต่มันจะได้ดีตอนที่เขามาทำงานแล้วนะครับมันก็จะเข้าเกณฑ์คนละแบบกันดีคนละแบบกันดีคนละลักษณะกันดังนั้นเนี่ยก็ต้องปรับตัวให้ได้สำหรับคนที่เป็นพฤหัสดีนะครับอยู่แต่คุณเนี่ยเป็นคนหัวสมองดีอยู่แล้วพวกพฤหัสบดีดีนะครับก็พยายามปรับตัวอีกนิดนึงแล้วคุณก็จะ โอเคนะครับก็สามารถไปสู่สิ่งที่ดีได้เช่นเดียวกันนะครับก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้เรามาดูที่ดาวประจำราศีเกิดขอโทษนะครับดาวประจำในเดือนกันยายน 2563 กันเลยว่าจะมีการโคจรอย่างไรกันบ้างเริ่มต้นกันที่ดาวศุกร์ดวงแรกจะมีการโคจรย้ายราศีในวันที่ 2 กันยายน 2563 นะครับ เข้าสู่ราศีกรกฎเนี่ยในเรือนธาตุน้ำจึงทำให้มีเสน่ห์มีณเมตตามหานิยมขึ้น ก็หมายถึงว่าดึงดูดคนอื่นเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมเราได้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมาก ต่อไปดวงที่ 2 คือดาวราหูย้ายสักทีจากราศีเมถุนเข้าสู่ราศีพฤษภย้อนจักรขึ้นไปนะครับในวันที่ 10 กันยายนเนี่ยก็ อยู่ในภพศาสตร์ชาของคุณมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับข้อดีหมายถึง ดาวพฤหัสบดีเข้าสู่ภพศาสตร์ชาคือคุณจะได้เพื่อนได้ฝูงเยอะขึ้นนะครับ เจอคนมากหน้าหลายตาเป็นลักษณะที่ ใครทำงานเกี่ยวกับด้านของสังคมก็จะวุ่นวายหน่อย แต่ใครที่มีเพื่อนน้อยการคบคนน้อยก็จะได้เปิดหูเปิดตามีคนในสังคมเข้ามาให้คุณนั้นเรียนรู้ปรับเปลี่ยนแต่ข้อเสียจะเหมือนกันหมดก็คือ จะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีเข้ามานะครับเพราะดาวราหูเนี่ยเป็นการบังกันของดวงดาวแปลว่าความมืด ที่สลัวสลัวไม่ถือกับมืดสนิทนะมันมองเห็นแต่มันมองไม่ชัดอะไรประมาณนี้มันจึง ไม่ทันได้ระวังตัวเพราะเราคิดว่ามันเป็นแบบนั้นเราเห็นยังไงเราคิดแบบนั้นแต่ในสิ่งที่คิดอาจจะไม่เป็น ในสิ่งที่เห็นอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดก็ได้ดังนั้นเนี่ยดาวราหูจึงเป็นลักษณะที่ดีครึ่งเสียครึ่งถ้าเดาถูกหรือ กระจ่าง ก็สามารถดีให้คุณได้แต่ถ้าเราหลงผิดว่าคนคนนั้นเนี่ยคือมิตรแต่ที่ไหนได้เป็นศัตรูก็กลายเป็นว่าระวังเรื่องของการแทงข้างหลังได้นะครับหรือการ ถูกหลอกได้อะไรประมาณนี้เพราะดาวราหูคือการหลอกกันได้นะครับพอมาจากสังคมแปลว่าระวังโดนหลอกจากสังคมได้ด้วยนะครับ ต่อไป ดาวอาทิตย์นะครับจะโคจรย้ายราศีจากราศีกัน ราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันในวันที่ 17 กันยายน 2563 อยู่ในราศีสิงห์เนี่ยนะครับก็ถือว่า ภพอริของคุณนะครับระวังทำตัวเด่นเป็นภัย ระวังด้วยการที่ทำอะไรร้อนแรงเร็วจะเกิดเรื่องเกิดปัญหาต้องกลับไปแก้ไขให้วุ่นวายนะครับ พอเข้าสู่ราศีกันในวันที่ 17 กันยายนกลางเดือนไปแล้วถือว่าโอเคดีขึ้นนะครับก็ อยู่ในภพที่ดีเล็งลัคนาก็ระวังร้อนรนร้อนใจนะครับอยู่ไม่เป็นที่แต่มันมีความดีเกิดขึ้นก็คือในภพหุ้นส่วนคู่ครองคู่สัญญาจะทำให้คุณนั้นโดดเด่นมีชื่อเสียงนะครับหมายถึงว่าตัวคุณจะหา ผลประโยชน์ได้จากคู่ครองนะครับด้วยความโดดเด่นของเขาแปลว่าจะมีพันธสัญญาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกันนะครับแต่มาจากภพอริแปลว่าตัวคุณต้องแก้ไขด้วยนะครับหมายความว่า สิ่งที่แก้ไขแล้วจะนำมาซึ่งผลที่ดีขึ้นหรือขอความช่วยเหลือจาก คู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาจะเป็นคนแก้ไขให้คุณได้นะครับถือว่าเป็นลักษณะของการที่พลิกฟื้นได้อะไรประมาณนี้นะครับมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่ที่ว่าเราจะแนวโน้มชะตาไปในทางใดนั่นเองนะครับต่อไปดาวพุธตอนแรกอยู่ในราศี กันนะครับ ก็โคจรเข้าสู่ราศีตุลในวันที่19กันยายน 2563 ตอนแรกอะดีเป็นเล็ง ราศีเกิดและลัคนาเกิดนะครับดาวพุธเนี่ยเข้มแข็งเล็งลัคนาแปลว่า บางทีเขาเอาแต่ใจนะเราต้องตามใจเขาหน่อยนะครับคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาเนี่ยแล้วสุดท้ายเขาจะทำ เขาเรียกว่า นำโชคนำลาภมาสู่นะครับเมื่อโคจรเข้าสู่ภพ มรณะภพราศีตุลเนี่ย ระวังนะครับด้วยการกินอะไร จะผิดสำแดงนะครับมันจะเป็นแสลงได้เพราะพุธตกในมรณะระวังเรื่องของการกิน แล้วมันผิดสำแดงอาจจะเกิดผลเสียกับเรื่องของท้องร่วงท้องเสียอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ลักษณะของการปวดหัวปวดฟันอะไรประมาณนี้ได้นะครับความเครียดอะไรประมาณนี้ก็ระวังเรื่องของปากด้วยเพราะว่าเล็งกับดาวพุธนะครับระวังพาวิวาทกันได้นะครับก็ระหว่างคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญานะครับต้องระวังตรงจุดนี้ ส่วนดาวศุกร์นะครับโคจรย้ายราศีจากราศีกันเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ 29 กันยายน 2563 ปลายเดือนดังนั้นเนี่ยช่วงต้นจนถึง ค่อนๆปลายเดือนเนี่ยเกือบทั้งเดือนเลยอยู่ที่ราศีกันนะครับก็ถือว่า ขอโทษนะครับดาวศุกร์เนี่ยโคจรจากราศี กรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์ เข้าสู่ภพอริต้องระวังนะครับดาวศุกร์เนี่ยมาจากภพสาชะแปลว่า คนในสังคมจะสร้างปัญหาให้คุณนะครับ แต่ก็จะแก้ได้นะครับด้วยการที่มีสตินะครับแล้วก็ พยายาม เจอคนให้น้อยที่สุดนะครับอย่าไปมีปากมีเสียงกับใครเพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดเรื่องเกิดราวเกิดปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับใน ดวงสุดท้ายคือดาวพระเกตนะครับจะโคจรเข้าสู่ราศีมังกรนะครับในวันที่ 29 กันยายน 2563 ปลายเดือนเหมือนกันก็จะได้รับประสบการณ์อะไรใหม่ๆนะครับในภพ ลาภะด้วยก็แปลว่า ได้มาก แล้วก็ยืดยาวนะครับมาถึง ประสบการณ์ของคุณจะนำมาซึ่ง โชคลาภอะไรประมาณนี้คือพูดง่ายๆว่าอย่าเสี่ยงอย่าเดา พยายามใช้ความรู้เข้าไว้แล้วคุณก็จะได้โชคได้ลาภจากสิ่งนั้นและก็ได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยดังนั้นหมายความว่าไม่ได้หมายความว่าให้ไปบนบานศาลกล่าวนะแต่ให้ไปทำบุญทำทานเพื่อที่จะให้ได้รับอานิสงส์แล้วผลบุญที่เราให้เนี่ยจะได้กลับคืนมานะครับหลายเท่าด้วยเพราะพระเกศเนี่ยแปลว่า ความยืดความยาวก็หมายถึงว่าบุญนั้นจะถาวรได้ในอนาคตนั่นเองนะครับเนี่ยก็ มีทั้งดีและร้ายในเดือนกันยายนนะครับไป balance กันเอานะครับไปปรับให้มันสมดุลแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้นะครับขออภัยพูดผิดพูดถูกเยอะเพราะว่าเนื่องจากว่า เวลาตอนนี้12 นาทีแล้วนะครับแล้วก็พูดหลายราศีค่อนข้างที่จะ งงสับสนกับบาง ราศีนะครับก็เลย ต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะไม่มีสคริปต์พูดสดๆทั้งหมดเลยนะครับก็ ต้องขออภัยในความที่รีบร้อน ด้วยนะครับ ยังไงก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้สำหรับคนราศีมีนสามารถปรับตัวนะครับเพื่อให้ไปสู่สิ่งที่ดีได้ในอนาคตเนื่องจากดาวประจำตัวกำลังจะเดินหน้าดีแล้วนะครับเหลือเดือนสุดท้ายแล้วนะครับเดือนนี้อีกประมาณเดือนนี้ก็จะพ้นแล้วนะครับดาวพฤหัสบดีก็จะเดินหน้าอีกครั้งในต้นเดือนหน้านะครับตุลาคมอย่าไปฟังคำพยากรณ์ได้ในเดือนหน้านะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้แล้วนะครับแล้วก็ยกระดับฐานะของคุณไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งอาจจะร่ำรวยได้ในบางคนเลยนะครับยังไงก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคนราศีมีนสามารถสังเกต จากพฤติกรรมของตัวเองได้นะครับว่า ตัวเรานั้นทำดีมากแค่ไหนนะครับหมายถึงว่า ทำ พยายามมากแค่ไหนนะครับผล แห่งความพยายามจะทำให้เรานั้นสำเร็จได้เนื่องจากดาวอังคารเป็นเกษตรในราศีเมษนั่นเองนะครับในภพการเงินก็จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนั่นเองนะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ